ครับสวัสดีคุณผู้ชมกันครับดู นะเราอยู่ในเกมอะไรก็เกม ที่เพื่อนผม เปิดมาเลยตอนแรก อันรู้กันเลยคุณผู้ชม ระดับแล้วนะคุณผู้ชมมันมีหมดก่อนนะครับ ระดับ เฮ้ยเรื่องมันง่ายมากเกมที่มีคนไทย อ้าวเชื่อ หาพลังก่อนคุณผู้ชม พลัง หลบไปเว้ย ไป นะครับไป แตกหมด เร็วเนี่ยเย้ นี่แตกหนึ่งครับคุณผู้ชม เป็นเกมมันๆนะครับ โคตรมันเลย อะไรกันต่อโอ้ย โอ้ แรงค่ะผู้ชม นี่นะ เสร็จแล้วนะเฮ้ยโฆษณาเฮ้ย เฮ้ย มาทำไม มาทำไมให้คนเจ็บ ปวดขนาดนี้ความจริง ก็พูดคือคำมันเหมือนไม่มีใคร คือกับวันนี้ก็ เป็นอย่างนี้สักเท่าไร ต้อง ให้เธอ ใจไหนอะ อ้าวเหี้ยเลยเนี่ย เฮ้ยคุณทำบอกไม่ได้ผมมาไม่ได้ เดี๋ยวได้ละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเชี่ย เปเป้ เชี่ยเปเป้ ดาบยาดาบยาไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ยไอ้ดาบเนี่ยกูน่ากลัว ไอ้ดาบไอ้ตัวเนี้ยไม่น่ากลัวแต่ไอ้ดาบกระจายน่ากลัวสุดไอ้ พวกมันจะมาไหมโอ้โหไปลูกน้องใช่ไหม งั้นมึงปาระเบิดไป ยังไอ้เชี่ยสงสัยกูสงสัยว่าพ่อมึง เชี่ย ก็ได้พับแตก พับแตกแล้วมึงก็ได้แตกแล้วมึงก็ได้แตกแล้วมึง โหไม่ได้แตกครับไปเหอะ ไม่ใครวะเนี่ย คือมันโดนทีเดียวแตกไอ้ซาได้ อากาศนั้นนะครับงั้นเรา เอาแอปเกรดโฆษณาแล้วจะมาเด็ดตอนนี้ครับผู้ชม ป้องกัน แล้ว โอ้ตังใส่กระเป๋าด้วยเพื่อความดี ก็ต้องทำสมุนใช่ไหม ได้ โอ้เชี่ย โอ้โห หายเปลี่ยนดาบเลยกัน กันจะฟอร์มขึ้นโอ้โห แต่ทีเดียวแตก นี่มันเขาดับ ต้องเราไม่เลือกเลือกด้วยนะ เข้าการเริ่มกัน แตกทีเดียวแตก งอ จะงอทำเชี่ยอะไร แตกหนึ่ง พวกเชียร์มา จะรู้ว่ามันจะมาทำไมฮะจะมาทำไมเราจะมาทำไม เราจะมาทำไมเชี่ย แตก แตก มา ขอเก็บตังค์ก่อน มาเชี่ยมา แตก แตก นั้นผมเอา เอ๊ะ yes ใช่ฮะโอ้โหได้9เหรอ เชื่อภูมิใจ ก็ได้วุฒิแล้วนะครับ ไม่ถึง30คลิปนี้ก็ มาอีกแล้วจะมาทำไมวะ เลยคำหยาบ เชื่อ ไม่เป็นไรเป็นคำหยาบคายที่ทุกคนดูไม่ได้แล้วคนจะดูทำไมล่ะ โอ้โหแป๊บเดียว ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวโอ้โห ได้นกหลายตัวเลยโอ้น้ำไปเทือนน้ำไม่เทือนเขาเรียกว่าน้ำไม่เทือนจ้า เอาทำอะไร ต้องคอมเมนต์ดิ เชี่ยกูชาร์จพลังก่อน เฮ้ยก็ฟาดพลังชาร์จพลังฟาดพลังพอ อันนี้เกมนี้ก็ จะเล่นนะ ตอนแรกเราก็จะเล่น เพย์สตอร์ ฟรีโรมัง เชี่ย ดิเปิดนักเรียนได้ลูกส่งตัวมึงรู้จักไหม เปิดนักเรียนได้ลูกส่งตัว ขอใช้เวลาก่อนชาร์จพลังก่อน ยังไม่ตายโอ้โหยังไม่ตายเกิน จะขนาดไหนครับ ถ้าพระอาจารย์ นั่นเป็นหัวหน้าครับ อีตากระตุ้น อีตากระตุ้นเจอได้ เจอ อีตากระตุ้น อีตากระตุ้นอีตากระตุ้น อีตากระตุ้นอีตาแตก ที่ทำแตก แล้ว อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่มันอะไรครับเนี่ยเอ้ยแป๊บเดียวได้รู้สองอ้าวก็ยืนหาพ่ออ่ะยืนหาพ่อ อ่ะ ไอ้เจ้าผู้หญิง เกลียดชะนี เลยเลย เป็นผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิงแตก เหลืออยู่ไหนวะ Q&A ผมอยากทำ คุณประสบเคยประสบอ่ะ <gasps> ฉันมาทำอะไรที่นี่ เอาตังค์เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย ข้างหน้ามีแต่ไอ้พวก ลอยหัวเนาะเชี่ยอัปเดต โอ้โหเชี่ยกูดีใจมาก ปุ่มนี้กูกดได้โอ้โห จะยิงปืนนัดเดียววะ โอ้โหนัดเดียวได้นกสายตัวเลย เก็บตังค์เว้ยเลย ขาเป๋ดูซิ ไอ้น้องโอ้โหโอ้โหมึงมาหรอ สวยแล้วสวยสวยพี่น้อง พี่น้องดูแตก แตกหลายคนเลยสินะไม่ความเป็นรักแตกไม่ใช่เป็นนักเลยไม่ใช่เป็นนักเล่นแล้วก็มาแตกกันคนในนักเล่นอะไรนักเล่น เล่นสักเท่านั้น เก็บตังค์ไว้นะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวสีเขียว อยู่ดีๆก็ให้ ร้อยไม่เติบ เรียบร้อย มา ที่ถึง20แล้ว เอาโฆษณาแล้วจะมาทำไมเพื่อน เอานะถ้าเราได้นี่เราก็จะ เราได้10โอ้โห โอ้ ชาร์จพลังอีติกิโซภะคะวา นะฮะ เพิ่มชาร์จพลังอิเตอร์ จะเล่นให้ดูด้วยนะเล่น จุดเลย ยู โรโบไททานิกกันลูค่ะเราไปดูนะเด็ก มาดิ เชื่อ เอ้า แตก มือดีๆก็แตก ร้ายโฆษณา เกมนี้เคยเล่นแล้วแม่งโคตรเหี้ยเลย ได้เกมนี้ก็ดีนะเกมนี้ดีทำไมผมไม่เล่น มัน ผมซื้อตัวละครแล้วมันก็ไม่จริงผมก็ไม่ได้คุณผู้ชม ซื้อตัวละครเหรียญนะครับ ห่าง ตัวเกียร์ไป โอ้หลายปึกเลยแล้วจะตั้งหลายปึกเลยครับ ได้มาก่อนวิ่งเล่นวิ่งเล่นโลกสนาม โอ้โหไอ้น้อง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 แตกหนึ่ง สองแตกสามแตกสี่ ยอที่สนาม แตก อีกอะ ไอ้ที่เราเงินที่อันถึงเนี่ย yes อะไรอ่ะ โอ้เกมนี้อยากเล่นอ่ะ โอ้ my god ระเบิดไป แตกแตกแตก พี่ชายก็แตกไอ้ ชายก็แตกโอ้โหแตกเลยครับมาก ไอ้เหี้ยแตก แต่ของคนอื่นนะเสือก เดี๋ยวดิ มันจะโดนตีไอ้เชี่ย yes ได้ตังค์หลายพันแล้ว เย้ ผมได้แล้วคุณผู้ชม นี่ผมจะทดลองให้คุณเล่นนะคะ โอ้เชี่ยโห โหโหเชี่ยโหด โหด โหดเกินโอ้โห ภาพที่สวยมาก โอ้ โอ้โห โอ้โห โหดเกิน เอายังไม่ตายอีกช่วยตายเอายังไม่ตายไม่ตายอีกโอ้ โห ไอ้ยาโหเกมนี้โหดจริง เต้นได้นะ ขายของประเดี๋ยวที่ แล้วก็ไป แล้วก็ไป ไม่โดนกันนี่มัน ท้ายพลังนี่ไงลูกวงกลมที่ซีใช้บอกไอ้ งั้นก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รับผุ ไป